ครับเดี๋ยวใครหอมใครอ่ะฟาฮัดหอมตาสิ หอมตา เอ้ยสองข้างไหมอ่ะ อ๋อบอกฮัดบอกว่าถ้าใบเดียวมันคือข้างเดียว
อืม
เหรอ <laughs> ขอบคุณครับด้วย
อืม
ขอบคุณคร
ไปซื้อรองเท้านะรองัเท้าไปโรงเรียนนะ
บ โอเคครับ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ
นู้นข้างนู้นใหม่ข้างนู้นใหม่
ไหนไหน
อ่ะสามใบนะทวดให้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอา ไปซื้อหนูนะครับซื้อหนูนะครับ
จุ๊บด้วย จุ๊บทวดสองข้างเลย
เอาข้างนู้นใหม่ข้างนู้นใหม่ข้างนู้นใหม่
จุ๊บด้วย
ช้าๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกทีนึงข้างนึงอ่ะ
อีกทีนึง
อีกข้างนึงอ่ะ
เอาอีกข้างหนึ่ง
ชี้ก่อน
อีกข้างนึง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
อะไรแม่งเข้าตา
อะไรแมงเข้าตาเหรอ
ข้างนี้ แมง
อ๋อแมงเข้าตายัง
เข้าตาไหมตรวจดูดิ แมงอะไรเข้าตาแล้วอ่ะ
แมงโลมเหรอ
ดูที่ลูก
ลมมา
โอ้ยยุงก็บินเอาหอมตัวข้างนี้
เออยุงกัดตา
อะไรข้างนู้นที
ข้างด้วย เออชื่นใจกอดไหมกอดยังไง
ไปบ้านอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ
กอด เออกอด
ครับครับล่ะ
คร
อย่าดื้ออัย่าซน
บ อืม
ทวดคิดถึงนี่
อืม เอ๊ะ
คิดถึงนี่
<laughs> บ๊ายบาย
ต่อลูก
อืมฮัดโอเค
โอเคเข้ามาเลยลูกแต่ว่าปิดกระจก
บ๊ายบายแล้วนะ
ได้ไปแล้วนะยาย
โอเคโอเค
โอเค
โอเคลูก
ยังไง
ยาย
เอาอย่าเอามาเข้าปากเลยคิดถึงยายเหรอ อืม
เดี๋ยวก็ค่อยมาอีก
เดี๋ยวมาอีกเนาะ นะ เดี๋ยวก่อนเปิดเทอมมาใหม่นะโอเคไหม ได้ไหม แต่ว่าเดือนหนึ่งเนาะ เดือนหนึ่งได้ไหม อดทนไหวไหม ไหวเหรอ อืม
อยากไปบ้านยาย
อืม แล้วเพิ่งออกมาจากบ้านยายเอง อยู่ต่อไหม อยู่ต่อไหม ฮะ อยู่ต่อ อ๋อ ไม่กลับเกาะยาวเหรอ กลับไหม ฮะ
คิดถึงยาย
อืม
เดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่
โอเค
คิดถึงยาย
ได้ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอ
อ่า
ยังไงลูก กลับบ้านก่อนนะ
คิดถึงยาย
อืม
ยาย
เอาเดี๋ยวมามาแวะส่งเอาไหม เอาไหม
มาไปบ้านยายด้วย
รถไฟด่วนมาแล้วนะมาเลย
อืม
มาไปบ้านยายด้วย
โอเค